ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ผม จะพาท่านผู้ชมมาชมแปลงปลูกกัญชา ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยนะครับ ซึ่งดำเนินการ โดยโรงพยาบาล ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนนครไทย นะครับ แล้วก็มีที่ปรึกษาเป็น วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรหรือวสสพิษณุโลกนะครับ โดยได้งบประมาณส่วนหนึ่งสนับสนุนมาจากมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชโดยการสนับสนุน พิเศษ และอำนวยการโดยท่านอาจารย์จักรธรรมธรรมศักดิ์ นะครับ วันนี้ผมมาพบกับทีมงานของ วิสาหกิจชุมชน ซึ่ง ตอนนี้กำลังทำอะไรครับ
ผสมดินเพาะกล้าค่ะ
ผสมดินเพาะกล้ามันใช้ดินอะไรบ้างครับ
มีอันนี้ดินเดิมเราอันนี้ดินเดิมที่เราปั่นแล้วดินเดิม
ดินเดิมหมายความว่าดินอะไร
ดินตั้งต้นดินตั้งต้น
เราปั่นรวมไว้นะ
ดินเดิมคือดินที่เอามาจากชุมชน
ที่ ค่ะที่เราใช้แล้วเพาะปลูกไปรอบนึงแล้ว
อ๋อเป็นดินที่เราปลูกไป ในโครงการแรก
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เอาดินนี้มาปรุงใหม่
ค่ะ
อ๋อครับมีอะไรบ้างครับดินนี้ ส่วนประกอบนอกจากดินเก่าแล้ว
มีดินขุยไผ่กับขี้วัว
มีดินขุยไผ่กับ ขี้วัว
ดินขุยไผ่
ตัวนี้ค่ะ
ดินขุยไผ่เอามาจากไหน
ขุยไผ่ ก็เอามาจากในป่า
ในวิสาหกิจนะคะที่เราทำไว้แล้ว
<laughs> ป่าชุมชนรัฐวิสาหกิจ
เรา
ที่เราหมักไว้
อ๋
ทำหมักปุ๋ยไผ่ไว้
แล้ว
อที่วิสาหกิจ ตรงสำนักงานของวิสาหกิจเนี่ยก็มีการทำปุ๋ย
ทำค่ะดินปุ๋ยค่ะดินปุ๋ยดิน
ดินขุยหมัก
ปลูก
ดินขุยไผ่หมัก
ค่ะ
อ๋อครับนอกจากขุยไผ่แล้วมีอะไรอีก
มาดินปลูกที่เราผสมขี้วัวผสมใบไผ่ที่หมักไว้เป็นปีแล้วค่ะ
ครับไม่นอก
อันนั้นทำสำหรับดินปลูก
หนึ่งสรุปมีดินเก่า
ค่ะ
ที่เกิดจาก การไม่ใช้แล้วจากโครงการเก่า
อันนี้ก่อน ไอ้ตัวนี้คือที่เราปลูกรอบที่แล้ว
ครับ
รอบที่แล้วจะมี
แต่ที่วิสาหกิจคือเราทำไว้เฉพาะ ไว้สำหรับปลูกเรามีดินมีใบไผ่มีขี้วัวแล้วก็มีดิน
อืม
เราก็ ดินหนึ่งส่วน
ดินขี้หมู
ขี้วัวสองส่วน
ดินหนึ่งส่วนขี้วัวสองส่วน
แล้วก็ใบไผ่อีกสองส่วน ใส่ผสมกันเข้าไว้เป็นดินปลูก
ดินนี่ก็คือดินร่วนธรรมดาใช่ไหมที่ว่าดินหนึ่งส่วน
ดินเหนียวค่ะดินเหนียว
ดินเหนียวเหรอ
ดินเหนียวดินหัวปวกค่ะ
เป็นดินเหนียว
ดินหัวปลวก
จ้ะ
อ๋อนี่คือดินที่ชาวบ้านมีอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาใช้ดินเก่าที่นี่
ค่ะ
ครับ
อันนี้ใช้ดินเก่าที่นี่อันนี้เป็นดินเพาะค่ะ
เป็น ดินเก่าที่ดินปลูกที่มีส่วนผสมทั้งหมดที่เราหมักมาเนี่ย มาปั่นรวมเป็นดินปลูก
อ๋อคล้ายๆกับ
ทีนี้เราจะเอาดินปลูกตรงเนี้ยมาปั่น มาปั่น
เป็นดินเพาะ
เพื่อที่จะเป็นดินเพาะกล้าต่อไปคือในรอบที่สอง
อ๋อ ครับครับอ๋อ
ค่ะ ดินมันจะได้ไม่แน่นดินจะได้
ครับพูดง่ายๆก็คือเอาดินเก่าที่เคยใช้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
มารวมกับดินใหม่
ค่ะ
ซึ่งดินใหม่ก็คือเป็นดินจากชุมชน แล้วมีส่วนผสมของดินที่เราต้องซื้อมาจากข้างนอกมีไหมครับ
ไม่มีค่ะเราทำปุ๋ยเองอันนี้เป็นดินปุ๋ย
เราทำปุ๋ยเอง อันนี้ปุ๋ยอะไรครับ
ขี้วัวกับปุ๋ยไผ่
อ๋อนี่ที่เอามาจากชุมชนเป็นขี้วัวกับปุ๋ยไผ่
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วลักษณะการทำยังไงมันถึงละเอียดขนาดเนี้ย
ก็ ใช้เครื่องปั่น
ใช้เครื่องปั่นแล้วเครื่องปั่นอยู่ไหนอะ
ใช้เครื่องปั่น เครื่องปั่นเอาไปไว้ที่ วิสาหกิจค่ะเพราะ
วิสาหกิจ อ๋อแสดงว่าดินนี่ไม่ได้ปั่นที่นี่ปั่นที่โน่นแล้ว
ป
ปั่นั่ที่นี่นี่
นที่นี่แล้วก็ยกเครื่องไปที่นู่น
ทำไมอ่ะ
ก็
ก็ต้องไปปั่นเอาดิน
มันละเอาเครื่องไปหาของมากค่ะเอาของเล็กไปหาของมาก
อ๋อ อ๋อครับครับเราก็ต้องไปปั่นที่โน่นเพื่อเตรียมดินมาที่นี่
ค่ะจะเตรียมดินมาที่นี่
โอเค ครับครับโอเค
ยกค่ะ
แล้วตอนนี้คือ
ผสมดินเพาะค่ะ
ผสมดินเพาะเนาะครับ
อันนี้
โอเค
ดินเก่าดินเพาะดินนั้นสี่ เขาเรียกว่าสอง
สี่ส่วนเหรอ
สี่ส่วนค่ะแล้วก็ดินปุ๋ยค่ะดินปุ๋ยหนึ่งส่วน
ดินเก่าสี่ส่วน ดินปุ๋ยนี่ก็คือดินที่มาจากวิสาหกิจ
ค่ะ ดินปุ๋ยอีกหนึ่งส่วน
ดินปุ๋ยหนึ่งส่วน
ค่ะก็มารวมกันก็เราเอาน้ำชีวภาพ รกหมูกับกากน้ำตาลมา
เอามาหรือยังล่ะเตรียมพร้อมเลย
เอามาแล้วค่ะ
ทำให้ดูเดี๋ยวนี้เลยได้ไหมครับ
ค่ะได้ค่ะ
บอกแม่เอาน้ำมา
เทไหมอันนี้จะเทไหม ตวงสี่สองกุ้งกี่ค่ะ
สองปุ้งกี
ใส่สองปุ้งกี
แจมยก
ตรงนี้ก็คือดินเดี๋ยวนะเอาใหม่ก่อนดินตรงนี้คือดินที่มาจากของเก่า
ดิน
ดินเก่าที่ปลูกแล้วหนึ่งส่วน แล้วก็ดินที่
เอาสองส่วน
อะไรนะ
สี่ส่วนเนาะอันนี้
อันนี้เป็นน้ำหมักนะคะลงแล้วนะคะ
สี่ส่วน
โอเคน้ำหมักลงละน้ำหมักลง
สี่แล้วก็คุยด้านหนึ่ง
เป็นสี่ส่วน
ใช้ดินเก่าที่ปลูกคราวที่แล้วสี่ส่วน
ค่ะ
บวกกับดินที่มาจากปุ๋ยหมักที่หมักมาแล้วหนึ่งเดือนนี่กี่ส่วน
นี้หนึ่ง
หนึ่งส่วน
หนึ่งส่วนแล้วก็ใช้น้ำหมักชีวภาพ
น้ำหมัก
ค่ะ
น้ำหมัก
สัดส่วนเท่าไหร่ครับน้ำหมักชีวภาพ
2 ต่อ 1
200 ลิตรนี่1 ลิตรน้ำหมั
อะไรนะ
เอาแต่ส่วนที่นี่มั้ง
ก1 ลิตร
ไอ้ที่กองนี้ประมาณ
มันเราตีเป็น20 ลิตรต่อมันคิดยาก200 ลิตรต่อ1 ลิตร
2 ต่อ
200 ลิตร
1 ค่ะ
200ลิตรต่อ1ลิตร
ค่ะชีวภาพ 1 ลิตรแล้วก็หน้ากากน้ำตาล1
ค่ะ2ต่อ 1
ลิตร
2 ต่อ 1
ต่อน้ำ 200 ลิตร
ต่อน้ำ200ลิตร
ค่ะ
แต่ละที่เราเอามาหมักตรงเนี้ยเอามาใส่ตรงเนี้ยประมาณกี่ลิตรนะ
กินก็หนึ่งถังนะคะ
6 ลิตรนะคะ
ก็คือหลังผสมแล้วเราเอามาประมาณหนึ่งคู่ถัง
หนึ่งถัง ค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งคู่ถังโอเคก็ใช้ดินประมาณนี้นะ
หนึ่งถัง แล้ว ค่ะ
ครับ แล้วก็จะ ทำตัวนี้จะหมักไว้อีกไหมหลังจากที่ทำแล้ว
ไม่หมักแล้วค่ะปลูกได้เลย
อันนี้ก็ปลูกได้เลย
ค่ะปลูกได้เลยกรอกของดินปลูกได้เลย
ครับ ต้องคนจนมันเข้ากันดี
น้ำหมัก
ได้ความชื้น
ปุ๋ยเข้ากัน
70% เอาน้ำเปล่ามาเพิ่ม
เราจะรู้ได้ไงว่ามัน70%หรือประมาณการเอา
ประมาณการ
ประมาณการเขาอะไรว่าอะไรกำไม่แตกกำไม่แตกแล้วก็กำ
ประมาณการกำ
ก
ไม่น้ำ
ไม่ปีกกำไม่แตก
ำแล้วมันสามารถปั้นได้ปั้นเป็นก้อนได้
ค่ะ แต่ไม่มีน้ำออกค่ะ
ปั้นแล้วไม่มีน้ำออก ถ้ามันมีน้ำออกก็แปลว่ามันแฉะไป
แฉะไปค่ะ
ต้องเพิ่มดิน ถูกไหม
<laughs> จะรอให้ระบาย
อ๋อรอให้ระบาย
<laughs> ไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วค่ะ
ไม่ต้องเพิ่มเลยรอให้มันระบายออกอันนี้คืออะไรที่เอามาลดเนี่ย
เอาน้ำเปล่าค่ะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
ที่มาเพิ่มความชื้นค่ะ
เป็นการเพิ่มความชื้น อันนี้เป็นการเตรียมดินเพื่อปลูกกัญชาเนาะ
ค่ะ
ครับ
เพาะกล้าเล็กเพาะเมล็ดเพาะเมล็ดเลยค่ะ
อันนี้สำหรับเพาะเมล็ดหรือเพาะกล้า
เพาะกล้าล่ะค่ะ
หมายถึงเมล็ดที่มันขึ้นแล้วเราเอา
ค่ะก็งอกแล้วเราก็จะมาลงตัวนี้เลยลงในถุงนี้เลยค่ะ
โอเค ครับ ต้องคนนานแค่ไหนเนี่ย
จนกว่าจะเข้ากันนะคะ
กว่าจะชื้นเท่ากันเข้ากันหมด
ก็จะชื้นเท่ากันเนาะ
เราคนเข้ากันเข้ากันดี
บอกก่อนเนาะเอาไปนี่นะกว่าจะไม่พอแล้วก็เพิ่ม
เริ่มละเริ่มหนืดละเริ่มหนืดละเริ่มข้นละ ตอนนี้เริ่มจะใช้การได้แล้วใช่ไหม
ค่ะได้แล้วค่ะ
ไหนลองปั้นให้ดูหน่อย
เมื่อเช้านี่เอง
ยัง
ก็เลยเอ๊ะเรายังไงก็เลย
ต้อง
มันจะมีมันยังไม่เข้ากัน
พอได้ยังพอได้ยัง
พอได้แล้ว
จะได้แล้ว
ค่ะให้เลขาเสนอให้อยู่
ปั้นให้ดู
เอา
ไหนลองปั้นให้ดู
ปั้นใส่ที่มันยังอะไรที่ยัง
ไม่มีน้ำออกแล้วก็ปั้น
โอเคเอาขอดูใกล้ๆเอาตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่เฉะน้ำก็ไม่แตก
โอเคนี่ไม่แฉะน้ำเราปั้นน้ำไม่ออกอันนี้แฉะไปป่ะ
ค่ะ
แฉะไปนิดป่ะ
ก็แฉะไปนิดค่ะแต่ว่าก็ยังใช้ได้
แต่ถ้าปั้นไปตรงนี้มันจะ
จะกำครั้งเดียวนี่เขากำหลายครั้งเลย
อ๋อโอเคโอเค แล้วปล่อยไว้สักพักมันก็จะพอดี
ถ้าปล่อยไว้สักพักมันจะเข้ากันจะอม
ครับ โดยสรุปแล้วดินตรงนี้คือดินที่ประกอบจาก ดินเก่า4 ส่วน แล้วก็ดินขุยหมัก
สอง
ดินหมักขุยไผ่ขุย ใบ ฉำฉาเก่า นะครับแล้วก็หญ้า รวมกันซึ่งหมักไว้1 เดือน นะครับจำนวน1 ส่วนนะฮะนอกจากนั้นก็ใส่น้ำหมักชีวภาพอีก1คู่ถังนะครับ
สอง
ประมาณการเอานะครับสัดส่วนคงไม่แน่นอนหรอก ทีนี้ทำไงต่อครับ
กรอกถุงใช่ไหมคะกรอกถุงได้เลยค่ะ
กรอกถุงได้เลยเอาถุงมากรอก
ก็จะมีถุง เราถ้างั้นเราก็จะเก็บใส่ถุง
กรอกเลยใส่ถุง
ใส่ถุง
กรอกถุงให้ท่านดูแป๊บนึงเพราะกำลังถ่ายวิดีโอ
ไอ้นี่ถ้าเรายังไม่ใช้เนี่ยเราผสมงี้แล้วเราใส่ถุงกระสอบไว้ได้ไหม
ใช่ค่ะถุงกระสอบเก็บค่ะ
ถุงกระสอบเก็บแล้วก็คลุมด้วยผ้ายางไว้
ค่ะไม่ให้ถูกฝน
เอาไว้เอาเราไปตั้งไว้ในที่ร่มอย่างนี้เลย
เอาตั้งไว้ในที่ร่มครับ
ไม่ให้ถูกแดด ค่ะไม่ให้ถูกแดดแล้วที่นั่นเราหาย
เราก็ตั้งไว้ที่ร่มได้เลยแล้วก็เอาเวลาเราจะใช้เราก็ออกมาใช้แค่ไปใช้ถุง
เราต้องผสมอีกไหมเวลาจะใช้อีกที ต้องโรยน้ำโรยน้ำหมักอยู่
ก็รดน้ำ
ทำทุกรอบอะค่ะ
อ๋อทำทุกรอบก็คือทำให้มันปั้นใหม่เป็นก้อนได้ปั้นเป็นก้อนได้
ทำมันเต็มที่ทำ เดี๋ยวกรอกถุงนะคะ
ค่ะ กรอกแน่นไหม
เดี๋ยวก็แทกให้มันนั่นๆหน่อย
ใช้ช้อน
ค่ะใช้ช้อนก็ได้ค่ะ ของขวดก็ได้ ประมาณนี้ นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ
ถึงประมาณ ไม่เต็มถุงมากค่อนถุงเนาะ
ไม่เต็ม ค่ะ
ก็เหลือประมาณ1 ใน 4ส่วนที่ไม่ต้องกรอกไม่ต้องอัดแน่นใช่ไหมครับ
ไม่อัดแน่นเกิน
อัดแน่นเกินครับ
ก็แค่นิดๆแต่ว่าไม่ต้องอัดแน่นเกิน
จากนี้ไปก็คือเอาเบี้ยมันลงได้เลย ลงดินแบบตะกี้แล้วเนาะ
ค่ะ
ลงเป็นตะกี้แล้วก็จะได้
เราก็ต้องเก็บไว้ในที่ร่มด้วยค่ะ
เก็บไว้ที่ร่มอย่างเงี้ยแล้วมันไม่แห้งไปหรอครับเนี่ย
ค่ะ
ก็เริ่มแห้งแล้วต้องคุม
ตอนนี้ เราพอตอนเราจะลงต้นกล้าเราต้องให้ความชื้นอีกค่ะ
ก็คือเอากรวยเอาสเปรย์น้ำหรือว่าเอา
สเปรย์น้ำ อะค่ะ อ่อน
ฝักบัวนี่รดอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ เนี่ยผมว่ามันแห้งสนิทแล้วเนี่ย
ยังไม่สนิทอะค่ะแต่ก็แห้ง
ยังไม่สนิทแต่หน้ามันแห้งเนาะ
แต่หน้าแห้งค่ะ
ครับ
ถ้าเรามีที่เดี๋ยวนะคะ
เก็บเราเอาผ้า
ถ้าเวลาเราจะลงเม็ดเราก็ลงน้ำลงไปก่อนให้ชื้นเลยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เม็ดเลยหรือว่าเม็ดที่เพาะมาแล้ว
เม็ดที่เพาะแล้วค่ะนี่
อ๋อ
มดที่ลากขึ้นแล้ว
เราก็ลงที่เป็นนะคะที่มีรากแล้วนะคะแล้วก็รดน้ำให้ชื้นแล้วเราก็
ที่มีรากแล้ว อ๋อ
เอา เมล็ดที่งอกแล้วมาลงได้เลยค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะก็จะชื้นได้อย่างนี้ก็ทำได้เลย
อ๋อก็ลงได้เลยเนาะ
ค่ะแค่นี้ค่ะ
โอเคครับครับ อ่ะไปทีนี้ดู ที่มันเพาะแล้วเกิดแล้วเนาะ
อายุวันที่7
อันนี้คือเพาะแล้วนะครับเดี๋ยวช่วยระบุ นี่คือต้นที่หลังจากที่เราทำดินแบบตะกี้เสร็จแล้วเราก็เอาเมล็ดที่เพาะแล้วที่รากงอกแล้ว
ค่ะ
มาลงดินเนาะมันก็จะมีต้นใหญ่ต้นสูงแล้วก็ต
ร้อนมาก้
นที่ยังไม่สูงเท่าไหร่นะเอาอย่างต้นนี้นะฮะที่ยังไม่ค่อยสูงนี่แสดงว่าเพาะที่หลังใช่ไหมครับขึ้นที่หลัง
เพาะที่หลังอันนี้เพาะวันที่7 มิถุนาค่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้
วันที่24
23
3 3
23
ก็ประมาณ2 สัปดาห์
2 สัปดาห์ค่ะ
ต้น 2 สัปดาห์ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ
3 สัปดาห์ อันนี้3 สัปดาห์
แต่ว่าในโรงเรือนอากาศจะเป็นอย่างเงี้ยทำให้เขาร้อนทำให้เขายืดตัวสูง
เหรอ
แต่ที่จริงถ้าเขาเย็นกว่านี้ต้นเขาจะต่ำกว่านี้จะเตี้ยกว่านี้แล้วก็จะสูง
แล้ววิธีการแก้ทำไง ใช้สแลนคุมอีกทีนึง
ใช้สแลนคุมรอบแรกค่ะเราใช้สแลนคุมแล้วก็
ไม่ตอนแต่ตอนเนี้ยยังไงก็
ตอนนี้เปิดได้ไม่พูดถึงตอนแรกเราจะใช้ผ้าสแลนเอา
คุมมัน
คุมให้อากาศมันเย็นแล้วก็เราใช้สเปรย์เครื่องเป้ค่ะสเปรย์ฉีดความร้อน
ครับ ใช้ฟอกกี้ฉีดได้ไหม
กับให้ค่ะ ชอบป๊อกกี้ได้แต่ตอนที่เราลงเมล็ดแรกๆเป็นป๊อกกี้ก่อน
ไม่พอ
เอาเป็นฟอกกี้ก่อนเอาแต่พอมัน
พอ ต้นโตมาแข็งแรงมาเราใช้เป้แบตเตอรี่
20 ลิตรนะคะ
ใช้เป้ตัวนี้เหรอครับเอาหยิบมาหน่อยได้ไหมหยิบมาหน่อยได้ไหม ลองทำให้ดูด้วยลองทำให้ดูด้วยเนาะ ครับ
ตัวโตแล้วต้องใช้ตัวนี้เพราะปุกกี้ไม่พอ
อ๋อฟอกกี้
ไม่พอค่ะ
มันเล็กไป
ค่ะเล็กไป
โอเค
ให้น้ำเขาไม่พอ
อันนี้คือเฉพาะโตละประมาณกี่วันถึงจะสามารถใช้สเปรย์ตรงนี้ได้
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่ง
อันหนึ่งอาทิตย์นะคะ
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
อาทิตย์หนึ่ง
ค่ะต้องใช้ตัวนี้ละอาทิตย์
โอเคเอาลองดูลองดู
ปึ๊บร้อนจังเลยเนี่ย
ค่ะ
ทำให้แบบไหน
ให้ต้องให้ตัวนี้นะไม่พอเนี่ยค่ะ
อันนี้เราสเปร
โอเค ครับ
ย์ปรับอากาศก่อน
แล้วน้ำข้างในเป็นน้ำอะไร
เป็นน้ำเปล่าธรรมดา
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าเป็นน้ำประปาได้ไหม
ค่ะน้ำไม่ได้
น้ำที่ไม่มีคลอรีนค่ะ
น้ำที่ไม่มีคลอรีนเลย
ค่ะ
โอเค ครับ โอเคสรุปแล้วตัวนี้ก็ประมาณ2 อาทิตย์เนาะ
อันนี้2 อาทิตย์ค่ะอันนี้3
แล้วตัวเนี้ย 3 อาทิตย์แล้วแล้วตัวเนี้ยตัวใหญ่ต้นสูงเนี่ย
อันนี้27เอาลงดินวันที่27พฤษภา
อันนี้
27 พฤษภาแจ้ง
3 อาทิตย์กว่า
ก็ไล่กัน
นับสิหนูได้กี่วัน
3 อาทิตย์กว่า
อาทิตย์กว่าค่ะ
3 อาทิตย์กว่า
จะเดือนแล้วค่ะ
ประมาณ 3 สัปดาห์
ก็เดือนนึง เดือน
อ๋อ3 สัปดาห์หรือประมาณเดือนนึงอะ
ค่ะ
เดือนหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เพราะ27วันนี้ก็24 23 24แล้ว
อันนี้เราให้อาหารเหมือนกันปุ๋ยเหมือนกันแต่ความแตกต่างเขาคืออยู่ที่ดิน
ดิน
อันนี้เราใช้ดินคัดแมนล้วน
ถุงใหญ่
ดินอะไรนะ
แล้วก็ คาดแมนดิน
ดินคัดแมนที่เขาขายดินเพาะกล้าที่เขาขายตามท้องตลาด
ขายตลาด
เอาสรุปแล้วมีดินเพาะกล้าด้วยเมื่อกี้บอกมีเฉพาะดินที่
อันนี้เป็นดินของเรา
ไม่อัน นี้ดินของเรา
นี่ดินของเราทำ
นี่ดินนี้เดียว
แล้วทำไมต้องใช้ดินซื้อ
แล้วก็ถุงใหญ่กว่านี่ถุงใหญ่กว่า
ค่ะ
อันนี้รีบเร่งด่วนไม่ได้ปรุง
อันนี้รีบเร่งด่วน
ไม่ได้เตรียมดินไว้ก่อน
อ๋อไม่ได้เตรียมดินไว้ก่อนตอนนั้นก็เลยใช้ดิน
แล้วก็ถุงใหญ่กว่าเขาก็ลากกระดิน
คือแตกต่างที่ดินถุงใหญ่กว่าเขาจึงโตเร็ว
แต่คว
อ๋อมันมีอาหารมากก
เขา
า
ว่า
มีอาหารเพียงพอ
มแข็งแรงเขากว่าเขาจะแข็งแรงได้
แข็งแรงช้ากว่านี้
อันนี้แข็งแรงกว่า
ไอ้พวกที่เราปลูกธรรมชาติโดยดินของเรานี่แข็ง
ค่ะแข็งแรง
แข็งแรงกว่า
แรงกว่า
กว่าอันนี้ต้องไม่แตะต้องอะไรได้เลยให้น้ำเราก็ต้องค่อยๆให้
ค่ะ อันนี้แต่ต้องอะไรไม่ได้เลย
มันจะล้มเพราะว่าค่ะ
ก็คือต้องประคบประหงมเป็นกรณีพิเศษ
เป็นพิเศษเลยค่ะอันนี้พิเศษ
ไม่แข็งไม่แข็ง
ความแข็งแรงไม่นั้น
ไม่แข็งแรง
แต่ถ้าแข็งต้องเป็นรุ่นเล็กๆตัวนี้แบบนี้ใช่ไหมคะอย่างเงี้ยเขาจะ
แล้ว
อันนี้จะโดนน้ำโดนอะไรเรา
แข็งแรงมากค่ะ
แสดงว่า
ฉีดน้ำ
ค่ะ
หนึ่งปุ๋ยก็มีผลอันที่สองปริมาณดินที่
ค่ะ
ใส่ในดินเนาะใส่ในปุ๋ยใส่ในถุง
ในถุงก็
อันนี้ล้มง่ายมากต้อง
ก็คงมีผล อันนี้ล้มง่ายแต่มันน่าจะโตไวเนาะ
ค่ะเราต้อง มีอีกอย่างหนึ่งที่เราจะช่วยดูแลตอนเล็กๆอะค่ะ
ก็
เนี่ยค่ะต้องพยุงไว้
ครับ
สำคัญมาก
อย่างนี้ใช่ไหมต้องพยุงไว้
ไม้เสียบลูกชิ้น
ค่ะ
ต้องพยุงไว้
แล้วไอ้ตัวนั่นแหละครับตัวที่ เล็กๆสีเนี่ยที่เป็นสีสีเนี่ยสีแดง
อันนี้ก็อ๋อเป็นหลอด
อ๋อหลอดป้องกัน
สีชมพู
ต้นล้มป้องกันจิ้งหรีดต้นแมลงที่มากัด
ป้องกันแมลง
หลอด
ป้องกันจิ้งหรีดแมลงแล้วก็ต้นล้ม
แล้วอีกอย่างหนึ่งจะช่วยยืดต้นตอนที่เมล็ดกล้าลงแรกๆให้มันยืด
อ๋อให้แข็งแรงด้วยเนาะ
ให้สูงให้
ขึ้นมาสูง
ให้ยืดให้สูงแล้ว
ยาว
ให้ยืด
ก็เพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ป้องกัน
ค่ะ ปกติเขาก็จะยืดสูงอยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ในนี้ก็คือรากเขาออกแล้วเวลาเราจะลงปลูกเราก็จะได้เสริมดินเสริมรากได้เลย
ใช่ไหม อ๋อครับแต่หลังจากที่มันโตแล้วเนี่ยประมาณเท่าไหร่เราถึงจะไปลงใน smart pot
1 เดือนนี่แหละค่ะ
ลง1 เดือนแสดงว่าตัวนี้ก็น่าจะลงได้แล้ว
แล้วก็ ค่ะ
รุ่นนี้เนาะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ถ้ากลุ่มเนี้ยถ้ามันออกไปอยู่กลางแจ้งเนี่ย outdoor เนี่ย
ลงได้หมดแล้ว 20 วันลงได้หมดแล้วค่ะ
มันจะแข็งแรงไหม
แข็งแรงมาก
แข็งแรงค่ะ
เมื่อกี้บอกมันไม่ค่อยแข็ง
แต่ว่า ต้องช่วยไม้อีกทีนึง
ไม่
อ๋อต้องใช้ไม้ค้ำ
ค่ะต้องไม้ค้ำแล้วก็เอาดินเสริม
ต้องช่วยไม้
อืม
ไม้เสริม
อันนี้ก็ยังคงต้องช่วยเขาอยู่ไปปลูกลงถุงก็ต้องช่วยเขาอยู่ตัวนี้
ยังไงก็ต้อง
ครับแล้วโรงเรือนนี่มันมีประโยชน์ไหม อันนี้ไม่ใช่พลาสติกเนาะนี่เป็นมุ้
มุ้งค่ะ
ง
ค่ะ
แต่ว่ากันแมลงออกแล้วนี่แมลงอยู่ข้างในเนี่ย
อ๋อ
มันกันไม่ได้หรอกค่ะมันยังไงเขาถ้าเขาอย่างว่าเขาบอกที่ว่ามีเขามาไข่ไว้มุมใดมุมนึงที่เป็นความชื้นเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ออกมาอยู่ในนี้อยู่ดี
เขาเข้าตรงประตู
อ๋อหมายถึงแมลงมาสามารถมาไข่ที่ตาข่ายของมุ้งนี้ได้เป็นช่องๆเมื่อมันโตขึ้นมันก็เข้ามาข้างในได้
ค่ะมันก็โตอยู่ในนี้เลย
ก็สรุปแล้วก็คือกันไม่ได้สิ
กันไม่ได้แต่ที่ทำอยู่ที่วิสาหกิจคือปล่อยด้านข้างปล่อยโล่งแต่หลังคาจะเป็นอย่างเงี้ยแล้ว
อ๋อหลังคาจะเป็นพลาสติก
ใช่แต่ว่าความชื้นในนี้จะได้เลยความเย็นในนี้จะได้เลยเหมือนอากาศข้างนอก
อ๋อ ทำไมในนี้ไม่ได้เพราะไอ้นี่มันช่วย
เพราะอันนี้ มันระบายยาก
อ๋อมันถึงจะเป็นมุ้งตาข่ายมุ้งแต่มันก็ระบายลมยาก
ระบายยาก ใช่ระบายยากค่ะ
อ๋อแสดงว่างั้นเราก็เอาออกเลยไม่ดีหรือ
ก็ดีค่ะ
ออกเลยก็ได้ใช่ไหม
ได้นะ
ทำแล้วไม่ต้องออกอะค่ะ
ถ้าทำแล้วไม่ต้องออกผมว่ามันน่าจะช่วยกันนกกันอะไรเข้าบินเข้ามาข้างในได้
แต่ถ้าทำแล้ว ก็ป้องกันสัตว์ใหญ่ได้ป้องกันนั้นได้แต่
ก็ป้องกันได้
อ๋อ
แต่ว่า
ว่าการดูแลก็
เรา
จะหนีเขาไม่ได้
เราก็แก้ปัญหาตรงที่สเปรย์น้ำนี่แหละ
การดูแลต้นกล้าเนี่ยคือจะหนีเขาไม่ได้
ก็คือต้องเฝ้า
ใช่เพราะจะทำให้เขาร้อนจัดแล้วเขาก็จะใบแห้ง
อืม
ถ้าอากาศร้อนเราก็มาสเปรย์น้ำให้
อืม
เราจะรู้ได้ไงว่าอากาศมันร้อน
ในนี้จะร้อนกว่าข้างนอก
คือเดินเข้ามาดู
ก็เดินดูแล้วเราก็
สัง
ก็แสดงว่าแต่ละวันเนี่ยเรา
ค่อยๆตัด
เกตที่ใบ
ปล่อยทิ้งไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ทีมงานต้องมาเฝ้าตลอด
ใช่ค่ะค่ะ
ร้อนมากสองสาม
แล้ว
อืม
วัน
ทีมงานต้องอยู่ตลอด
อืม
เขาจะรู้ได้ยังไงว่าอากาศร้อนใบเขาจะแห้งค่ะ
ครับ อ๋อใบก็จะแห้งแบบนี้เนาะ
นะคะค่ะสังเกตเอาใบเขาจะแห้ง
อันนี้มันแห้งแล้วนี่ทำไง
ค่ะใช่
ก็อันนี้ก็ต้อง
นี่เขามาให้น้ำก็ดีขึ้นเลยค่ะท่านบนก็ดีขึ้นแต่ข้างล่างร้อน
แล้วข้างล่าง
ก็ต้องตัด
ก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันจะหายไปไหม หรือต้องมันจะ
ไม่หายแต่ยอดไม่หายแต่ยอดใหม่ออกมาขึ้นมาเนี่ยเขาดีเลย
ยอดใหม่ขึ้น อันนั้นก็ตัดทิ้ง
ก็ต้องปล่อยเขาปล่อยเขา
ปล่อยเขาไปเดี๋ยวมันก็แห้งเหี่ยวไปเนาะ
เราสังเกตที่ใบเขาถ้าใบเขาแห้งเราต้องมาให้น้ำให้ความชื้นเหมือนน้องทำเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อครับครับครับ
ต้องมาพ่นให้เขามีความเย็น
เราพ่นฆ่าเชื้อเหมือนกับ
ครับครับ
เพราะในเนี้ย
ก็ต้อง2 ชั่วโมงต้องเข้ามาถ้าแดดจัดจ้า
มันไม่ถูกแดด ต้นมัน
ต้องให้น้ำทุก2 ชั่วโมงอะค่ะ
อืม อืมได้ได้ได้
ถ้าเราไม่เอาไม้ ดามช่วยนะต้นมันจะไม่ตรงแล้ว
สเปรย์อากาศนะคะแต่ให้น้ำ
ครับ
มันจะไม่สวย
จริงๆเนี่ยถ้าชื้นเกินก่อนแล้วเดี๋ยวจะเป็นเชื้อรา
วิ
เอาถ้าละ
ธีให้น้ำทำไง
ก็ให้แต่น้ำให้เยอะๆตอนเช้า
ให้ยังไงฉีดเลยหรือว่า
ก็ฉีดเอาถ้าอย่าง
เอาฝักบัวรด
เอา
ก็
ตัวนี้เอา
เอาตัวนี้แหละใช่ไหมอันนี้มันเรียกว่าที่ฉีดอันเดียวกับที่ฉีดยาฆ่าแมลงปะ
ใช้ตัวนี้ค่ะฝักบัว ค่ะใช่เดียวกันค่ะ
ค่ะ
อ๋อก็เอาตัวนี้พ่นเลยทำให้ดูสาธิตให้ดูหน่อย
แต่ว่าเราอันนี้ของเราใช้ ค่ะให้น้ำเหรอคะ
ฉีดตอนให้นะให้น้ำให้ดู
ครับให้น้ำ
ให้น้ำ ต้นถ้าแรกๆนะคะแรกๆที่ต้นมันยังไม่แข็งแรงเราถอดหัวนี่เลย
ถอดยังไงฮะถอดให้ดู
ถ้าต้นแรกๆเราจะ
ครับ อุ้ย
ลูก ร่วงเลย ทีแรกๆน่ะที่เรา
อันนั้นต้นเขาจะต้นเขาเล็ก
เปิดให้เบาๆเข้าไว้แล้วก็
อ๋อฉีดอย่าง
สูง
ให้แบบนี้
อ๋อให้อย่างนี้
นี้ใช่ไหม
ก็คือเอา
ลดแบบนี้
ให้ชื้น
ครับ
ค่ะลดข้างๆถุงแบบนี้ถ้าต้นเล็กๆอะค่ะ
ค่ะ
โอเคโอเค
จะถูกน้ำไม่ได้เลย
แล้วจะใส่เมื่อไหร่เมื่อต้นมันใหญ่แล้ว
ต้นใหญ่แข็งแรงอยู่ที่ถ้าแข็งแรงประมาณอาทิตย์กว่าๆ
แข็งแรงถ้า
อาทิตย์กว่าๆ
แล้วก็ สเปรย์เอา
ก็ สเปรย์ได้
สเปรย์เอา
แล้วไงเราก็เอาใช้เล็กๆอย่างนี้
ใช้ฝักบัวอย่างนี้ก็ได้เนาะ
ค่ะบอ
ผม
ถ้าแข็งแรงใช้ฝักบัวได้แต่ถ้ายังไม่แข็งแรงใช้
เล็กๆนี้ จะให้
อ๋อลองดูซิมันเทียบกันยังไงเอามันเทียบกัน
น้ำแบบนี้ให้แต่ตอนเช้า
เอาลอง
อันนั้นมันน่าจะแรงกว่าไหมนั่นอ่ะ
เราเบาได้
ทำเบาๆเอาลองดูลองดูอ๋ออย่างนี้
เราก็เบาได้ ก็เหมือนฝน
ครับ
อันนี้แรงไปเราก็เบาเอา
อ๋อแรงไปเบาอ๋อคือป้องกันไม่ให้ต้นมันล้ม
ไม่ให้ต้นล้ม
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นป๊อกกี้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวนี้ใช่ไหม
ถ้าล้มถ้าต้นไหนล้มเราก็ต้องเอาไม้เสียบลูกชิ้นมาช่วย
อ๋อครับ ไม่เสียบลูกชิ้นก็มีประโยชน์เนาะแสดงว่าเราต้อง
ประโยชน์มาก
ทีมงานวิสาหกิจเราต้องทำลูกชิ้นขายด้วย
ค่ะ
นะ
ข
พอกินเสร็จแล้วก็จะได้
ายทีมงานหมดแล้วดูแล้วว่าทำงานเหนื่อยกินอย่างเดียว
<laughs>
เขาใส่ ใบไหม้ร้อน ติดตามเราขยายเขาด้วยเนี่ยเขาโดน
แล้วขยายออกเมื่อวานก็
เราขยายเขาออก
แล้วความร้อนมันอันนั้นทำให้ใบเขาไหม้
จากกัน มันความร้อนด้วยก็เลยทำให้เขาใบเขาไหม้
อ๋อครับ
มันร้อนมากเมื่อวาน2-3
ไปด้วย
วัน
เราใช้ข้างบนเนี่ยอากาศข้างบนนี่เราใช้สเปรย์ช่วยได้ไหมที่ว่าเนี่ย
ใช้ตัวนี้ค่ะ
ฉีดในอากาศเลยเนาะอันนี้คือรถใช่ไหมแล้วก็ฉีดในอากาศอีกทีนึงทำให้ดูหน่อยดิ
ฉีด
ในอากาศ
ฉีดในอากาศเลยเป็นอากาศ
ฉีดอากาศแต่จะถูกข้างบนไม่ได้ค่ะ
ข้างบนไหนอ๋อข้างบนนี่เป็นข้อห้ามเลยเนาะเพราะว่าอากาศไอ้
มันจะร้อน
เพราะว่าเคย
มันร้อน
เจอกับตัวเองค่ะ
ครับ
ทำมาแล้วค่ะ
มันเป็นยังไง
น้ำที่หยดลงมาจากพยางร้อนมากแล้วก็ลงถูกใบไหม้เลยทันทีเลยค่ะ
ร้อนมาก
อ๋อไม่ทันทีเลยเห็นจะๆเลย
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าทำกับตัวเองเลย
โอ้โห ก็แสดงว่าดูนะครับใครที่ใช้ โรงเรือนแล้วมีผ้าพลาสติกมีพลาสติกวางข้างบน
ปรับอากาศเรา เอาเฉพาะที่ว่าที่ไม่ให้ถูกพยางอะค่ะ
ห้ามถูกพยางพลาสติกข้างบน
ถ้าถูกพยางพลาสติกข้างบนแล้วมันจะเป็นน้ำไหลลงมา
เอออย่าทำเลยเดี๋ยวมันไหล
ไม่ทำตรงที่ไม่มีต้น
<laughs>
แล้วมันจะหยดลงมาหยดลงมาถูกใบเนี่ยไหม้ทันทีเลยค่ะ
เออ ครับ